สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทที่10ข้อ2ข้อ3นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเอียงขวาและเอียงซ้ายนะครับเราจะสังเกตทัศนคติเอียงขวาเอียงซ้ายนั้นในเรื่องของการเมืองเยอะมากนะครับเอียงขวาก็หมายถึงเอาทางรัฐบาลเต็มที่เอียงซ้ายนี่ก็ต่อต้านเต็มที่หรือไม่ก็เป็นพวกต่อต้านเรื่องของระบอบกษัตริย์อะไรที่เรียกเอียงซ้ายแต่ในพระคัมภีร์เรามาดูด้วยกันครับปัญญาจารย์บทที่10ข้อ2ผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์2011นะครับบอกว่าจิตใจของคนมีปัญญาย่อมนำไปทางขวามือของเขาแต่จิตใจของคนเขลาย่อมนำไปทางซ้ายมือของเขาแม้เมื่อคนเขลากำลังเดินไปตามทางเขาก็ขาดสติและมักแสดงแก่ทุกคนว่าตนเป็นคนเขลาในฉบับอมตะธรรมนะครับได้กล่าวว่าใจของคนฉลาดไขว่คว้าหาความถูกต้องและใจของคนโง่เอียงไปสู่ความชั่วร้ายแม้คนโง่เดินไปตามทางถนนหนทางก็ยังไม่มีสำนึกและทำให้คนดูออกว่าเขาโง่แค่ไหนในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องของเอียงขวาและเอียงซ้ายนะครับส่วนใหญ่ในพระคัมภีร์ฉบับทั่วไปเนี่ยนะครับฉบับ 2011 ก็ดี 1940 ก็ดีหรือไทยคิงเจมส์ก็จะใช้คำว่าทางขวามือหรือซ้ายมือแต่มีฉบับ TNCV ครับที่บอกว่าไม่ได้พูดถึงขวามือหรือซ้ายมือแต่ก็ตามพระคัมภีร์ได้พูดถึงทัศนคติ2ด้านด้วยกันหนึ่งก็คือการเอียงขวาเอียงขวาหมายถึงเอียงไปสู่ปัญญาส่วนเอียงซ้ายนั้นก็คือไปสู่ความชั่วร้ายนะครับเรามาดูเอียงขวาก่อนนะครับใจของปราชญ์ก็พร้อมที่จะไปทางขวามือของเขาพระคัมภีร์บอกว่าใจของคนมีปัญญาย่อมนำไปทางขวามือของเขาหมายความว่าใจของคนเนี่ยนะครับที่ถูกต้องก็จะนำเขาไปในทางที่ถูกต้องดังนั้นเองคนเราเนี่ยพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าชีวิตของเราสำคัญอยู่ที่ใจต้องระมัดระวังใจของเราถ้าใจของเราพลาดเราก็จะทำพลาดด้วยเช่นเดียวกันพระคัมภีร์ในตอนนี้ใจของปราชญ์ย่อมพร้อมที่จะชี้นำเขาช่วยเหลือเขาในทุกๆด้านใจคนฉลาดพระคัมภีร์ใน TNCV บอกว่าใจของคนฉลาดไขว่คว้าหาความถูกต้องหมายความว่ายังไงครับคนฉลาดพยายามจะหาว่าสิ่งใดถูกต้องและพยายามเดินตามนั้นภายใต้อิทธิพลของความถูกต้องเขาจะพร้อมจะไปด้วยมุมมองของความรักความเข้าใจการไม่เห็นแก่ตัวพร้อมกับความชำนาญอย่างมากมันเป็นแนวโน้มว่าเขาจะไปสู่เกียรติในโลกนี้และในโลกหน้าในอิสยาห์บท32ข้อ8บอกว่าแต่เขาที่เป็นผู้ดีก็ประดิษฐ์สิ่งดีและดำรงอยู่เพื่อสิ่งดีในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูบอกว่าจงรอบคอบดีรอบคอบอย่างพระบิดานะครับนั่นคืออันที่1นะครับเอียงขวาขอให้เป้าหมายของเราเอียงขวาตลอดเวลานะครับนะฮะก็คือเราจะไปยังเป้าหมายที่เป็นปัญญาและนำไปสู่พระพรอันที่2คือเอียงซ้ายเอียงซ้ายนำไปสู่ความชั่วร้ายแน่นอนเมื่อคนเราไม่เอาปัญญาเราก็ต้องเอาสิ่งที่โง่เขลาและสิ่งที่โง่เขลาก็นำเราไปถึงความชั่วร้ายจุดจบมันแย่พระคัมภีร์ได้บอกว่า คนประดิษฐ์ความชั่วร้ายด้วยใจตลบตะแลงเรารู้ว่าคนที่ประเภทนี้นะครับคิดในเรื่องไม่ดีซึ่งแน่นอนสิ่งที่หว่านไอลงจะเก็บเกี่ยวอย่างนั้นพระคัมภีร์บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับคนเขลาเนี่ยคนชั่วเนี่ยนะครับเดินไปตามทางก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำชั่วเขาขาดสติเขาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนโง่ขนาดไหนนั่นเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะหลบๆซ่อนๆในการทำความผิดเพราะต่อมาเขาเคยชินกับมันไม่รู้สึกอายกลายเป็นความเคยชินแล้วก็ทำอย่างคนโง่โดยที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยดังนั้นเองวันนี้ขอสรุปนะครับพระเจ้าต้องการให้เราเอียงขวาไปยังปัญญาการเดินเอียงซ้ายนำไปสู่ความชั่วร้ายและความมรณาเราอย่าไปทางนั้นครับแต่นั่นแหละครับคนเราขวาซ้ายอยู่ที่ตัวเราครับอยู่ที่ใจของเราเราจะเลือกอะไรขอพระเจ้าอวยพรครับ